มันตัวแรกหนึ่งร้อยเต็ม
เตปิดปิด เกมมาปิดเกม
แปดแปดแปดห้า แปดสองเจ็ด
โอ้โห
เออมันมันมันปล่อยไก่ป่ะมันกลัวหันไว้หลุดป่ะ
เก้าเจ็ดเก้า เจ็ดสามเจ็ดสิบ
ไม่แต่มันสอบอยู่ใช่ไหม
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
มันกลัวปล่อยไก่กลัวหันไว้หลุดหกสี่หกสี่
หกเจ็ด หกสี่หกเอ็ดห้าแปดห้าห้า
ไว้
ห้าสอง
เข้านะ
สี่เก้า
ต้องรอกันบ่อยมันเอ่ยนะเว้ยต่อยอย่างเงี้ย
สี่หก สี่สามโอ้ลูกลูก
เออเออนำนำ
เจ็ดสามเจ็ดนำนำ
ได้มุมนะเออ
สามสี่
สามสามเอ็ดสามเอ็ดยี่สิบแปด
ได้มุมได้มุมเออ
ห้า สิบสองสิบเก้าสิบหก
เก้า
สิบสาม
มันเหลือมาเดียวมั้ย
ได้มุมเออ
สิบเจ็ด
เอ้
<laughs> มันเด้ง
เจ็ดแล้ว
ยปล่อยปล่อยปล่อยไก่ปล่อยไก่
อะไรวะเสียงแบบมันเนี่ย
แปด
สองมัดสองมัดมาเดียวมาเดียวมาเดียว
มาเดียวมาเดียวมาเดียว
มาเดียวมาเดียวเออ
มาเดียวมาเดียว
มันเด้งอะไรวะเสียงผมเนี่ย
เจ็ด
บอสสวัสดีแก้วแก้ว
แก้ไหม เออ
ห้าจุดเป็นไฟ นำนำบัตรหนึ่งนำสองบัตรมันเหลือกลับมันเหลือเป็นแปด แปดห้า แปดสองเจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดสิบ เจ็ด
มันโลมันโลมันโลไหวไหว
หกสี่หกสี่หกสี่หกเอ็ดห้าห้าละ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 
ยัดเลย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 
ถ้าไปถ้าไปตรงนะถ้าไปตรงถ้าไป
โอ้
ยัด
โอ้
ตรงถ้าไปตรง
ยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่
มันต่อยโคตรอืดเลยอ่ะ
เจ็ดสามเจ็ดสี่สี่สิบสามเจ็ด สามเอ็ด
ดู
สิบแปด
เออได้มุมเออสวย
สิบห้าโอ้
เฮ้ย
สิบเก้า
เฮ้ย
ไอ้แป๊ก
สิบหก
ยัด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 
กินคนอื่นเนี่ยต่อยอย่างเงี้ย
สิบสามสี่
โอ้โหจะปล่อยปล่อยสักหมัดไหมเหลือหมัดเดียวอะ
เนี่ยเจ็ดยิงต่อยยิงต่อย
เฮ้ยปล่อยปล่อยบอส
ปล่อยสักหมัดไหม
มาเดียวมาเดียว
บอสปล่อยบอสปล่อยบอสปล่อยบอส
มาเดียวเลยมาเดียวเลย
หมัดเดียวหมัดเดียวเหลือหมัดเดียวปล่อยสักหมัดปล่อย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 
เหลือมาเดียวเหลือมาเดียวเหลือมาเดียว
บอสปล่อย
ร้อยห้าสิบไปที่
เหลือเก้าสี่นะเก้าเอ็ดแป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 ดห้า อุ้ยแม่ตรงนี้เป็นเลขสัตว์มันหลังเนี่ยแปดห้านะ แปดสอง เก้า เจ็ดสามเจ็ดสิบ หกเจ็ด หกสี่หกเอ็ด ห้าแปดห้าห้าห้าสองสี่เก้าสี่หก สี่สาม สี่สิบมันน่าจะนำปะสามเจ็ด
สามเจ็ด
อะไรไอ้บอสนำ
ไอ้บอลบอลบอลนำบอล
บอสนำ
บอสนำ
นำสามเอ็ดสามเอ็ดยี่แปด
มันนำพ่อ
เด้งเด้งเด้งเลยเด้งเลยเด้งเลย
สองมัดอ่ะ
เด้งแรกเลย
ยี่ห้ามาเดียวมา
สิบห้า
สวย
เดียวมาเดียวมาเดียวน้ำสองอ่ะ
สิบเก้าสิบเก้า
เก้า
เออสวยนำเยอะยันได้มุม
นำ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 
สิบ
นำเยอะ
เออ
ยัดยัด
นำเยอะนำเยอะ
สวยเออ
ยัดยัด
สี่
มาสองมัดสองมัดสองมัด
สองบาทมาเดียวสวย
สองหมัดหมัดเดียว
สองที่หอวะ
ไม่ไอสัตว์มึงรู้ไหมมึงอย่าไปเก่าใส่เทด
ว่า
นำ
ดี้นะเว้ยพ่อเทดดี้มันก็ตีนะเว้ย
นำเยอะ แปดสองแปดสอง เจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดสาม
แข่งเลยเพื่อตายเลยเหรอพี่
เจ็ดสี่ เจ็ดหกเจ็ดหกสี่หกเอ็ดห้าแปด
ไม่พวกกู
ห้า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 สองสี่เก้าสี่หก คุณนำไปใครเนี่ย
สามเจ็ด
สามสี่สามสี่แล้ว
นำอยู่อ่ะสามเอ็ดยี่แปด
สามเอ็ดโอนนำเยอะเลย สิบสอง
ดู
ยิงยิงให้ต่อเลยยิงให้ต่อเลย
มันลง
ไอ้เหี้ยต่างต่างคนต่างต่าง
บอยัดเลยบอ บอยัดเลยบอ
สิบสิบสิบ
เจ็ดเจ็ดมาเดียว
มาเดียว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 ยิงต่อดิ
เยี่ยมันต่อยกาเลยวะ
มาเดียว
นะบอส
ไม่รู้จักว่ะ ไม่รู้
มันเหลือ
ไอ้ต่อ
ไอ้พอเฟกที่มันชนะ
เฮ้ยแต่
พอเฟกเหรอ
กูไอ้
แต่เออแต่ที่ถึงมันต่อยกามากเลยเลยมันมาแล้วไอ้เหี้ย
นำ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  แปดแปดสองแปดสองเจ็ดสิบเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เอาแต่แต่มันชนะ
สวยเพื่อน
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหก
กูเลยนะ
เออสวย
เจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดสาม
รู้สึกอะนะ
เออ
เจ็ดสิบ
ไอ้บอสซิกเซเว่นซิกเซเว่นซิกเซเว่นละ
หกเจ็ด หกหกเอ็ดหกเอ็ดห้าแปด
ห้าแปดห้าแปดไหว
ตามเพื่อน
ห้าห้าห้าสองสี่เก้าสี่เก้า
เออเออ เออ
สวย
ยัดไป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 
สี่สามสี่สาม
เออ
ยัดยัดยัดอีกยัดอีก
สามเจ็ดสามสี่
ยัดอีกยัดอีกสวย
สามเอ็ดสามเอ็ด
เด้งแรกเลยเด้งวัดเลยเออสวย
สิบแปดสิบแปด
นำนำยี่
ยัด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 
มันนี้แล้วมันลงแล้วมันลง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 
แปดยี่แปด
เออสวย
ยัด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 
นำนำนำยี่สอง
ยัดมุมได้มุมได้มุมเออยัดมุมไป
ยี่สิบเก้า
ยัดเลยยัดเลย
เออยัดมุมยัดมุมไป
สิบสามสิบ
ยัดยัด
ยัดมุมไปเออ
สิบเจ็ด
มาเดียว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 
สี่ สี่มาเดียวมาเดียวสวย
มาเดี๋ยว ใส่ เอออยู่
รอนะ
ไอ้เหี้ยแล้วถ้าแบบว่ามันไล่ต่อนะถ้าแบบว่าฝั่งพวกไอ้ที่ตัวมันมันยังไม่ออกไลน์นะกูว่าเราได้ลุมมาแล้วไอ้เหี้ย
เออตามนะ
ตามอยู่ตามตามตาม
ตามอยู่ มันเหลือหกเอ็ดแล้ว สี่เก้า
โอ้ชิวจัด ต่อยแบบก็ชิวเลยเฮีย
เออสวยนำอยู่
ตามนำเฮียนำ
ไปจอนพับจอนพับต่อเลยเออ
จอดเลยต่อยเอ
ใครใครต่อยใครวะ
มีเจอต่อยกับ
ไม่รู้
ใครวะ
มีเจอต่อแบบใครไม่รู้ไอ้เบสอะไรไม่รู้
อ๋อ กูชนะรอบนี้
นำแล้วจบแล้วจบแล้วสามารถ
สามารถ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 
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
เฟซได้เฟกอะนะ
ไอ้เหี้ยมัน มันแรกอะห้าแปด
ให้มาสองเลยเนี่ย
เหลือห้าห้าเหลือห้าห้าสอง
แล้วมันสามได้ป่ะเพื่อน
เก้า สิบเก้า
สี่เก้า
ยัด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 
สี่สามสี่สามสี่สามสี่สี่
เดี๋ยวก่อนตัวไม่ตรงเออ
ยัดเลยยัดเลย
สี่สี่
สวย
ยัดเลย
สี่สิบ
เออ
เอาเจ็ด
สามสิบสามสิบ
เดี๋ยวเด้ง
เราไป
เอาเจ็ด
สามสิบ
เอออย่า
สามเจ็ด
ไปยังไป
โอ้โง่จัดโง่โง่โง่
สิบเก้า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 
เฮ้ยสิบเก้าสิบเก้า
นำนำเออมุมไม่ตรงมันมันรีตัว
นำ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 
ยัดยัดเลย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 
โง่รีตัวโง่ยัดเลยยัดอีก
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่สี่
ยัดอีกยัดอีก
เหลือสี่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 
สี่สี่สี่
เดี๋ยวเซสองสองมัดสองมัดมาเดียว
สองมัดสองมัด
เดี๋ยว
เฮ้ย
เออ
สวย
มันกดแล้วมัน